สวัสดีครับท่านที่เคารพและก็สวัสดีชาวเชียงใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ เชียงใหม่เนี่ย ทำให้เป็นถนนไร้ไฟแดง แล้วรถจะไม่ติดนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าเชียงใหม่รถติดอันดับต้นๆแล้วก็ทำอุโมงค์ตรงนี้เป็นอุโมงค์นะครับ ตรงนี้เนี่ย นี่ตรงนี้เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเป็นอุโมงค์เนี่ยโดยตามพิมพ์เขียวอันนี้นะครับที่ขีดขีดตรงเนี้ย แล้วก็มีช่องว่างตรงนี้เป็นอุโมงค์ ถนนสมโภช700 ปีนะครับ เส้นเนี้ยเขาทำ4เส้นเห็นไหมครับ1 2 3 4พอเขาทำ4เส้นขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเกิด ต้องทำไฟแดง เห็นไหมครับเนี่ยทำไฟแดงมีไฟจราจรอัจฉริยะแล้วนะครับ ตรงนี้นี่ไฟจราจรอัจฉริยะ เรา ถ้าไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยเขาต้องใช้งานร่วมกับยูเทิร์นยกระดับเกือกม้านะครับ ฉะนั้นเราต้องไปเสริมยูเทิร์นยกระดับเกือกม้า ตามพิมพ์เขียวนี้นะครับ ถ้าเรายกเลิกเส้นนี้ออก ตรงนี้มันจะเป็นแยก ตรงนี้อุโมงค์สีแดงนะครับ จะลอดไปลอดมา4เลนตลอด24ชั่วโมงไม่มีหยุดนะครับ ข้างบนนี่4เลนข้ามไปข้ามมาไม่มีหยุดครับ เหตุที่ต้องทำไฟแดงที่ต้องหยุดเนี่ยเพราะว่ามันมีรถเลี้ยวขวา รถเลี้ยวขวาเนี่ย เมื่อเราใช้ไฟจราจรอัจฉริยะรถเลี้ยวขวาเราต้องทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้านะครับเนี่ยทำข้างนี้ตัวหนึ่งข้างนี้ตัวหนึ่งเนี่ยถนนสมโภช700 ปีอ่ะ ต้องไปเสริมไม่ต้องเอาแพงนะครับเอาตัว120 ล้าน100 ล้านก็พอ2ตัวก็200 ล้าน จะแก้ปัญหารถติดได้เด็ดขาดเลย เพราะว่ารถมันติดมันมีไฟแดงเนี่ย ที่เขามีไฟแดงเนี่ยเพราะอะไร เพราะรถเลี้ยวขวาดูนะครับ ถ้ารถเลี้ยวขวาไม่มี ต้องทำไฟแดงไหมครับไม่ต้องทำบางคนเขาสงสัยว่าเอ๊ะแล้วคุณบอกสิว่า แล้วรถเลี้ยวขวาในอุโมงค์จะทำไงอุโมงค์มันเลี้ยวขวาไม่ได้อะทำสะพานยกระดับมันเลี้ยวขวาไม่ได้ไม่เป็นไรครับ พอรถออกจากอุโมงค์มาตรงนี้นะครับศรแดงๆเนี่ยแล้วก็มาขึ้นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแล้วก็เลี้ยวขวาได้ ตัวแดงๆเนี่ยจะกลับรถก็กลับได้ เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ไอ้รถทางนี้จะเลี้ยวขวาเข้าอุโมงค์ ก็มาทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เข้าอุโมงค์ได้ มันต้องมียูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยช่วยสองข้างทุกแยกเลยนะครับไม่ว่ารวมโชคมีชัยโคกศรีวิไลบัวเงินพัฒนาแม่เฮีย ดอนแก้วศรีบุญเรือง สามแยกทุ่งหัวช้าง ทำได้หมดเชียงใหม่รถจะไม่ติดเลย กรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าทำไฟจราจรอัจฉริยะแล้วเขาบอกเขาลดได้ 41% เชียงใหม่นี่ ใช้ไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยรูปร่างมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ตอนนี้มันขาดคู่มัน คู่ยูเทิร์นคู่ไฟจราจรอัจฉริยะคือยูเทิร์นยกระดับ แล้วถนนใหม่ๆที่จะไปทำใหม่อะหรือว่าตรงไหนที่ไม่มีอุโมงค์ ไม่มีสะพาน ไอ้อย่างเงี้ยใช้แก้อุโมงค์กับสะพานถ้าเป็นที่ใหม่เลยไม่มีอุโมงค์ไม่มีสะพานน่ะ เราก็ไม่ต้องทำทั้งอุโมงค์ไม่ต้องทำทั้งสะพานนะครับทำแค่ยูเทิร์นยกระดับเนี่ยสองข้าง เนี่ยทางรองจะข้ามทางหลักก็ออกไปแล้วก็ขึ้นแล้วก็ข้าม ทำยูเทิร์นยกระดับเดี๋ยวนี้ทำสองเลนได้ เราวิ่งไปสองเลนเราก็ทำขึ้นยูเทิร์นยกระดับสองเลนก็แค่เลี้ยว มีคนสงสัยว่าทำไมต้องทำยูเทิร์นนะทำไมไม่ข้ามไปข้ามมาแบบนี้ ถ้าข้ามไปข้ามมาสี่เลนแบบเนี้ยมันยังติดรถเลี้ยวขวาไม่ได้ ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเนี่ยมันเลี้ยวขวาได้กลับรถได้มันเพิ่มประสิทธิภาพไงเพิ่มประสิทธิภาพมาอีกครึ่งนึงอ่ะ ฉะนั้นต่อไปนี้ชาวเชียงใหม่ช่วยกันประชาสัมพันธ์ขอนักการเมืองขอ คนที่เกี่ยวข้องอ่ะ บอกว่าแก้รถติดที่เชียงใหม่ง่ายเหมือนพริบตาเลยนะครับหารถติดไม่ได้สักคันนะครับตรงเนี้ย ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าสองข้างเนี่ยรถจะติดตรงนี้ไม่มีเลยนะครับทุกแยกเลยเนี่ย สมัยก่อนคนเขาไม่เข้าใจตรงนี้ไงไม่เข้าใจถึงประโยชน์ของยูเทิร์นยกระดับเขาคิดว่าทำอุโมงค์ดีกว่าทำสะพานดีกว่าแต่จริงๆแล้วทำยูเทิร์นยกระดับนี่ได้ประโยชน์3อย่าง สะพานได้อย่างเดียวอุโมงค์ได้อย่างเดียว ฉะนั้น ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับบางคนบอกว่าทำไมเมืองนอกเขาไม่ทำอ่ะ เมืองนอกเขาพื้นที่ไม่มีของเราพื้นที่มีเราจึงทำได้ ฉะนั้น ช่วยกันนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ หลายๆแห่งนะจริงๆเขามีอยู่แล้วอะแต่ตอนนี้เรายังใช้ไม่เป็น มีไฟจราจรอัจฉริยะแล้วใช้ไม่เป็น มันก็ไม่ต่างอะไรกับมีของแล้วไม่ได้ใช้อ่ะ ครับขอบคุณมากนะครับช่วยกันนะครับสวัสดีครับ